เยียวยาเกษตรกร 800,000 คนจ่ายไม่ทัน 31 พฤษภาคม 63 ธกส.เร่งโอนมิถุนายน 63 รับ 10,000 บาท ก็กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารนะครับก็รบกวนพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับธกส.รับจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาทให้กับเกษตรกร 800,000 คนไม่ทัน 31 พฤษภาคมนี้พร้อมเร่งโอนให้เสร็จภายในต้นเดือนมิถุนายน 63 รวมยอดได้คนละ 10,000 บาทนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.เผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 คนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนล่าสุดวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 63 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรที่จะให้ธกส.จ่ายเงินเพิ่มอีก 825,000 รายซึ่งอยู่ในกลุ่มขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 63 จำนวน 1.57 ล้านคนที่กระทรวงเกษตรตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ยืนยันว่าธกส.อยากจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรที่ต้องได้รับเงินในเดือนแรกให้เสร็จภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 63 แต่กระทรวงเกษตรเพิ่ง ส่งรายชื่อเพิ่มเติม 825,000 รายเมื่อช่วงสายของวันที่ 29 พฤษภาคม 63 ดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการทันหรือไม่เพราะต้องนำรายชื่อทั้งหมดไปตรวจสอบกับกรมการปกครองก่อนถ้าไม่ทันจะจ่ายให้ช่วงวันที่ 1-2 มิถุนายน 63 แทนคาดว่ากลุ่มรายชื่อที่เพิ่งส่งมา 825,000 รายน่าจะเป็นล็อตใหญ่งวดสุดท้ายหลังจากนั้นน่าจะเป็นการเก็บตกเกษตรกรที่เหลืออยู่อย่างไรก็ตามธกส.พยายามจะจ่ายเงินให้แล้วเสร็จไม่เกินต้นเดือนมิถุนายนนี้โดยเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินในเดือนมิถุนายนจะได้รับเงิน2รอบคือของเดือนที่1ที่จะโอนช่วงต้นเดือนและเดือนที่2ที่จะโอนช่วงปลายเดือนรวมกันเป็น 10,000 บาทนายกษาปณ์กล่าวส่วนกรณีรายชื่อผู้เสียชีวิตกว่า 809,000 รายที่ธกส.ให้กระทรวงเกษตรกลับไปพิจารณาใหม่นั้นขณะนี้ยังไม่มีการส่งรายชื่อกลับมาให้ธกส.เนื่องจากอยู่ระหว่างการหาทายาทเท่าที่ทราบหากทายาทไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรหรือรับเงินเยียวยาอาชีพอิสระ 5,000 ไปแล้วจะไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรอีกส่วนเกษตรกรที่ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับพบว่าไม่สามารถโอนเงินได้เนื่องจากไม่พบบัญชีนั้นเหลืออยู่ 256,000 ราย จากก่อนหน้านี้มีอยู่ 400,000 รายจึงอยากให้เกษตรกรมาแจ้งบัญชีเงินฝากกรณีที่เป็นบัญชีธนาคารอื่นที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com อย่างไรก็ตามได้ประสานไปยังพื้นที่แล้วให้ช่วยแจ้งประชาชนในกลุ่มดังกล่าวมาแจ้งบัญชีเพื่อที่ธกส.จะได้โอนเงินให้สุดท้ายนี้ขอบคุณข้อมูลจากสนุกแอปนะครับและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารสาระที่ผมได้นำมาแชร์บอกต่อพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้นะครับหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมรับฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์กับตัวท่านไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ